โหยขอบคุณมากเลยค่ะจริงๆต้องขอบคุณก่อนเพราะว่ามีหลายๆค่ายหลายๆช่องส่งบทมาให้เนาะแต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเล่นกับที่ไหนเพราะว่า เราก็อยากจะแบบทบทวนให้ดีแล้วก็อยากจะรับละครที่ แปลกออกไปบ้างจากเดิมใช่
ที่มาในตอนนี้มันเยอะขนาดไหนพี่ที่พอจะแบบคร่าวๆได้
8 เรื่อง9 เรื่องได้ค่ะใช่ใช่
หลายค่าย
ใช่ค่ะหลายค่ายหลายช่องเลยต้องแบบขอบคุณมากเลยที่ให้โอกาสนักแสดงคนหนึ่งค่ะ
เห็นว่าพี่จันตั้งใจที่จะแบบประเดิมลง ช่องสามก่อนอันนี้จริงไหมครับพี่
คือจันไม่ได้ซีเรียสนะคะว่าจะต้องเป็นแบบช่องไหนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ถ้าบทถูกใจแล้วก็เวลาลงตัวได้ก็โอเคไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นช่อง3ก่อนหรือว่าช่องไหนก่อนใช่
บุกเอง
มีค่ะมี
ได้คุยอะไรกับพี่
ต้องถามผู้จัดการจันค่ะต้องถามคุณอาจันจะไม่รู้รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะรู้แต่ว่าเป็นเรื่องย่อที่ปริ้นออกมาแล้วแล้วก็ให้ไล่ดู
ค่ายอะไรยังไงพี่จันเขาบอก
ไม่พี่ไม่รู้จริงๆใช่แต่รู้แต่ว่ามีแบบแนวพีเรียดมี หนังผีก็มีอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง
เราต้องเป็นนางร้ายไหมครับพี่หรือว่าเป็นนางเอกแบบแสนดีเลย
ก็มีหลายแบบแต่ว่าคือยังอ่านไม่จบเลยค่ะเพิ่งอ่านไปได้2เรื่องเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นตัวหลักเหมือนแบบว่าเป็น ตัวนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีทั้งพีเรียดแล้วก็ไม่พีเรียด
แล้วใจพี่อยากจะเล่นอะไรยังไงก่อนครับเพราะว่าคนก็จะติดในแบบ
ยังตอบไม่ได้เลยยังตอบไม่ได้เลยก็คือเรารู้สึกว่าเราไม่กดดันตัวเองเพิ่งแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเองเนาะก็แบบค่อยเป็นค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะ ให้เวลาตัวเองใช่เพราะมีเป็นซีรีส์ก็มีติดต่อมาแล้วก็อยากจะดูว่าเราพร้อมที่จะ รับแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไงก็ได้เห็นหน้ากันแน่นอนค่ะ
ติดตามข่าวสารของคนในวงการบันเทิงได้แบบรวดเร็วนะครับ ฉับไวได้ในเว็บบ้าบิน .com หรือกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยนะครับ